ว่ากันต่ออ่ะ เดี๋ยวจะไปสู่ประเด็นที่ตึงเครียดเพิ่มขึ้นค่อยๆไล่บรรยากาศก็แล้วกันท่านผู้ชม อ่าเนื่องจากเมื่อวัน ที่สิบสี่
วันวาเลนไทน์
ปรากฏว่า มีเล้าในสนามบิน
ค่ะ
แอบถ่าย
ค่ะ
พนักงานคนนี้โดนเล่นงานนะเนี่ย
ค่ะ เนี่ยทุก
เขามีการแถลงว่าจะเอาผิดทางวินัยอย่างถึงที่สุด
ค่ะ
แต่ที่สุดในคืนวันนั้น พิธาลิ้มเจริญรัตน์กับก้อยรัชพร โพสต์เองเลยครับท่านผู้ชม
นี่คุณพิธาโพสต์ค่ะ โพสต์ทาง ไอ จี ส่วนตัวทิมพิธานะคะ เป็นภาพ
ประกอบเพลงนี้
ค่ะ
คุณพิธาเนี่ยเขียนข้อความประกอบว่า
Sweet Comic Valentine ค่ะ
อ่า
ก็คือเหมือนวาเลนไทน์ที่ทั้งชวนหัวแล้วก็หวานด้วย
ถ้าผู้ชมจะสังเกตเห็นประการหนึ่งคือครอบครัว
ค่ะ
อ่าฝั่งคุณพิธาเนี่ยจะมีครอบครัวคุณพิธาเอง คุณแม่แล้วก็น้อง รวมถึงลูกสาวน้องพี่พิมพ์ปรากฏในซีรีส์ที่นำเสนอที่ว่านี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชม อ่าเช่นเดียวกับคุณก้อยอรัชพรก็โพสต์ลักษณะเดียวกันนี่แหละแต่เป็นฝั่ง เริ่มจากภาพของคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็ไล่เรียงภาพแห่งวาเลนไทน์ มุมของฝ่ายหญิง ก็เป็นภาพที่ดูเหมือนจะมีการถ่ายภาพฝ่ายชาย อริยบทต่างๆรวมถึงป่วย ก็คอยดูแลประมาณนั้นเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
อาจจะเห็นภาพแบบนี้ เออเรียกว่า ไอ จี แตกเลย
อืม
ในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาวาเลนไทน์ ของคุณพิธาน่าจะมีคนเข้าไปกดไลค์น่าจะสามล้านกว่าแล้ว ของก้อยก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ อ่าจริงๆคุณพิธาพูดเอาไว้วันลงคะแนนเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาที่เจ้าตัวรีบไปลงคะแนนเพราะต้องเดินทางไปต่างประเทศ ก็สื่อเป็นในในวันนั้นแล้วล่ะ
เรื่องการเมืองไม่ได้เรื่องความรักตอบได้ป่ะครับว่าเห็นบอกมีความรัก
<laughs> อันนี้ก็ผิดกฎหมายครับ <laughs> ก็ก็ไม่ปิดครับ ก็ไม่ได้ปิดอะไรแต่ว่า ก็เดี๋ยวว่าถึงเวลาแล้วเดี๋ยวก็เปิดเองครับ
เป็นเป็นคนที่เมืองไทยหรือที่ต่างประเทศ
ก็บางทีก็ไทยบางทีก็ต่างประเทศครับ แต่คนเดียวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คนหนึ่งอยู่เมืองไทยไม่ใช่คนหนึ่งอยู่ต่างประเทศครับ
ช่วงนี้แปลว่าคุณทิมหัวใจไม่ว่างใช่ไหมครับ
เข้าใจผิด ไม่ว่างครับเอ่อเดี๋ยวนี้เขาจะใช้คำว่าอะไรกันนะก็
คนคุยอะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ชอบคำนี้ครับ <laughs> ก็แฟนแล้วครับแฟน
อย่างนี้อย่างนี้คนสาวๆเขาจะอกหักไหมเนี่ยพี่ทิม
โอ้ผมไม่ไม่ อายุขนาดนี้แล้วจะมีใครมาสนใจอะไรผมอีกเดี๋ยวก็กลับไปทำงานอยู่เมืองนอกแล้วเพราะว่ายังไงก็ยังต้องอยู่อเมริกาอีกนานเพราะว่าลูกย้ายไปเรียนที่นู่นแล้ว
ไม่ไม่กลัวว่าเปิดตัวว่ามีแฟนวันเลือกตั้งแล้วคนจะแอนตี้ไม่ออกไปใช้สิทธิ์ใช่ไหม
กลัวที่คุณถามผมเยอะเนี่ยแหละครับ
เรื่องการเมืองไม่ได้เรื่องความรักตอบ
นี่ฮะท่านผู้ชม ก็วันนั้นนี่แหละที่ฮือฮากัน แล้วก็คิดกันไปต่างๆนานาว่าเป็นใครกันนะ สุดท้ายเป็นนั้นว่าเมื่อวันเสาร์ก็เปิดกันเองซะเลย ขณะเดียวกัน อนึกย้อนกลับไป มีรายการที่คุณก้อยเนี่ยทำรายการร่วมกับเพื่อน
ค่ะ
ก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ย
อืม
ดียังไงคะ
หนีเที่ยวไม่ได้ทุกคนรู้หมดว่าหนีเที่ยวไปที่ไหน
นักการเมืองนี่ดียังไงคะ
อืม หนีเที่ยวไม่ได้ทุกคนรู้หมดว่าหนีเที่ยวไปที่ไหนอีกอันหนึ่งก็คือมีมีคนตรวจสอบทั่วประเทศไทยเอาเงินไปเก็บหนีที่อื่นไม่ได้มีอะไรต้องให้แฟนหมดเพราะว่าปปชก็ตรวจ
นี่
ถึงแม้ว่าเวลาจะไม่ค่อยมีแต่หนีเที่ยวไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เลย
เจ้าชู้ไม่ได้ใช่
ดีไหมก้อย ดีมากค่ะ
โดยเฉพาะโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลเนี่ยยิ่งโหมีคนช่วยตรวจสอบเยอะอยู่แล้ว
จริงจริง แล้วเราเรามีแฟนเป็นพี่คิมดีไง
ใช่ อันนี้เดี๋ยวต้องต้องเอาไว้ตอบตอนหลังแล้วกันตอนนี้ต้องกลับไปขอพี่พิมพ์ก่อนว่า
ขอพี่พิมพ์ก่อน
มีแฟนได้ยัง
นี่แล้วเมื่อหกเดือนที่ผ่านมา เหมือนไปออกรายการ กับคุณก้อยนี่แหละ
เร็วมาก
คือการที่เราจะ unwind ตัวเองได้เนี่ยสุดท้ายที่สุดแล้วสำหรับพี่เนี่ย คือการที่เขียนที่มันคิดวนอยู่ในหัวลงกระดาษ แล้วก็ฉีกกระดาษนั้นทิ้งเลย
เป็น action เลย
เป็น action เลยก็คือเขียนเขียนไปเรื่อยเลยแบบ เจ็ดแปด นาทีเขียนเขียนเขียน mind dump ไปเรื่อยๆแล้วก็จะเก็บไว้หรือจะฉีกทิ้งก็เรื่องของเราแต่พอเสร็จแล้วหลับเลยทันที
สิ่งนี้เกิดขึ้นมาอะไรคะนิสัยของการที่แบบ
ตอนที่เรารู้จักกันช่วงนั้นเลยสองปีที่ผ่านมานั่นเลย
แสดงว่าเป็นช่วงที่ intense ที่สุดของพี่
ใช่ ชีวิตมันเหมือนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนี่มัน winding ขึ้นมานะมันเหมือน
เมื่อสองปีที่แล้วพี่เร็วมาก
อ๋อคุณไปด้วยนะใช่ไหมผมจำได้อ่า จะเร็วก็เร็วจะช้าจะช้า
มา
<laughs> มาเลย
เรามาลุยกันดีกว่าค่ะเราจะพูดในประเด็นเรื่องความตายอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยเป็นค่อยไปขอ intro ก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่พี่รู้สึกยังไงบ้างคะอยาก check in นิดนึง
วันนี้ตื่นเช้าไปออกรายการพี่พี่สรยุทธเพราะฉะนั้นก็ นั่งรถมานี่ก็หลับมาแล้วก็เลยเพิ่งเพิ่งตื่นตอนนี้ก็เลยยังจะรู้สึกเบลอๆนิดหน่อย
ซึ่งนี่ถือว่าเป็น stage ปกติของแต่ละวันของพี่ป่ะคะ
เป็นเรื่องเรื่องธรรมดาของคนแก่ที่
อ่ะต้องนอนนอน
นอนกลางวัน
เพราะว่าระหว่างเดินทาง
<laughs> siesta siesta มันสเปนเนี่ย
อ๋อ นอนนอน ใช่สเปนนอนกลางวันจริง
อ่าก็ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่ทำได้บ่อยมากขึ้นตั้งแต่เมื่อเราเจอกันสองปีที่แล้วอะตอนที่มันหาเสียงเยอะๆแล้วก็มีหลายไม้มีหลายรายการเนี่ยพอมันได้หลับสักครึ่งชั่วโมงงีบหนึ่งพอมันตื่นขึ้นมามันก็จะรู้สึก
ขึ้นว่ามันไม่ค่อยเครียดแล้วมันเออมันอยู่ stage ไหนของ
ท่านผู้ชมว่าดวงตาผิดปกติไหม
ค่ะ
อ่าสองปีอันนั้นคือคลิปแรกไอ้ที่บอกว่าเป็นแฟนนักการเมืองดีไหม
ค่ะ อืม มีแฟนเป็นนักการเมืองดียังไงคะ
ดีอะไรอย่างนั้น และเมื่อสักครู่นี้ คือหกเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
อ่าดูตาเนี่ย คือวันนั้นก็มานั่งตรงนี้เนี่ย ไม่รู้จริงๆไม่ได้ระแคะระคายเลยเป็นอันขาด หรือตอนนั้นยัง
คือการที่เราจะ unwind
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ที่สุด
ไม่รู้ค่ะ
พี่เนี่ย
<laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้น
คือการที่เขียน
ท่านผู้ชมเมื่อวาน มดขึ้นต่อเนื่อง
ค่ะ
อช่วงบ่ายคุณพิธา นี้ต้องให้น้องไบร์ทเล่า
นี่ค่ะ จริงๆ โพสต์เอาไว้ สอง โพสต์นะคะ ไอ จี Story ก็คือภาพชุดที่ได้ลง ไอ จี ไปแล้วกับภาพใหม่คือภาพนี้นี่แหละค่ะ
อ่า แล้วพอตกเย็น มาเลยเพลงนี้ พี ดี เอ ภาพบรรยากาศการไป เที่ยวด้วยกันนะ
นี่ค่ะ เป็นสี่ภาพชุดนี้ค่ะ แล้วก็แท็กไปหาคุณพิธา พร้อมกับอีโมจิหัวใจ มือที่ทำหัวใจค่ะ
และพิธาก็รีโพสต์ทันที
ค่ะ
อ่ะ นี่ไง เอาบรรยากาศอย่างนี้มีบ้างนะการเมืองท่านผู้ชม เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันเสาร์ ของท่านนายกอนุทินเนี่ยเปิดตัวมานานแล้ว
ค่ะ
ก็จดทะเบียนไปเมื่อวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาชน เมื่อวานนี้ก็ได้ทราบว่ามีคนไปขุด X ซึ่งอาจจะเป็น X ที่คุณณัฐพงษ์ไม่ได้ใช้แล้ว
ค่ะ
หรืออาจจะจำรหัสไม่ได้
นี่
ปัจจุบันเนี่ยมี account ใหม่ของ X โดยเจ้าตัวเนี่ยปรากฏร่องรอย ว่าได้โพสต์ว่าตัวเอง อยู่ที่บ้านของแฟนสาวแบบรัวๆตั้งแต่ปีห้าสองท่านผู้ชมสังเกตพิกัดเถอะท่านผู้ชมนี่ไง แอดพลอยโฮม
ค่ะ
ปัจจุบันคือภรรยาคุณณัฐพงศ์คุณพลอยนั่นเอง
ได้อุปกรณ์พร้อมแล้ว
อาจจะเห็นเลย
เสื้อหนาวคนละตัว พร้อมลุยเที่ยวโคเปนเฮเกนได้สักทีนี่อยู่ใน
เออมีบางคนไม่รู้จริงไม่จริงผมก็ไม่ได้ไปนับ เขาบอกในช่วงเวลาไม่นานเนี่ยไปอยู่ที่พลอยโฮมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครั้ง
<laughs>
หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครั้ง
ค่ะ
<laughs> นี่แสดงว่าสมัยตี เขาพบรักกันเพราะเรียนวิศวะจุฬานะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ายังไง ชื่อเนี่ยติดกัน
ใช่
เอาหมายถึง
ตัวอักษรนะคะ
ตัวอักษรน่ะ
มันติดกันนะทำให้เลขรหัสติดกัน
นี่ อันอันนี้คือประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง เออ อยู่ที่บ้านพลอยเยอะเหลือเกิน
<laughs> ค่ะ
ทียิบเลยทีเดียว
นี่เช็คอินไว้รัว
นอกจากการแสดงความคิดความเห็นทางการเมืองในสมัยนั้นเมื่อปีห้าสอง
ๆ ค่ะ
ก็มีลักษณะที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับตัวชม เดี๋ยวมาไล่เรียงกันเนี่ย
แต่ก็นี่เมื่อก่อนคุณเท้งเป็นยูทูบเบอร์เวลาไปท่องเที่ยวกับแฟนเนี่ยค่ะทำ
อืม
YouTube
นี่ อาตี
ค่ะ
ตีโฟคิว
<laughs>
นี่
น่ารักเนี่ยค่ะ ตัดคลิปเองด้วย คุณเท้งอะถ่ายเองตัดเองค่ะ
เห็นบรรยากาศแบบนี้เปลี่ยนบรรยากาศการติดตามข่าวบ้างเนี่ย เห็นไหม ก็เป็นว่าสมัยนั้นมีความคลั่งรัก ปีห้าสองเนี่ย เอ่อ คำว่าคลั่งรักยังไม่ฮิตใช่ไหม
น่าจะยังค่ะมาสมัยหลังนี่
สมัยนั้นมีความคลั่งรักและตีเท้ง นี่อันนี้วันที่ไปดีเบตสุดท้ายกับช่องสาม
ใช่ กับพี่ยุทธนี่ค่ะ <laughs>
ส่วนจุดยืนทางการเมืองมีมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเป็นที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้น มันก็เกิดสามภาพแห่งความรักเกิดขึ้นนะในช่วงปีนี้
ค่ะ
นั่นก็คือจริงๆมีสี่ ขออนุญาตเถอะ เออเมื่อวันศุกร์ ท่านนายก กับภรรยา
ค่ะ
เออก็เป็นว่าท่านจดทะเบียนสมรสไปที่เรียบร้อย
ค่ะ
ไม่ต้องดูฤกษ์เลย ทั้งคู่เกิดวันที่สิบสามแม้จะคนละเดือน
ใช่ ใช่ค่ะ
เออก่อนหน้านี้คุณอนุทินบอกดูฤกษ์มาสองครั้งไม่รอดเลย รอบนี้ไม่ต้องดูฤกษ์เอาวันเกิดนี่แหละเหตุการณ์ที่หนึ่ง ในวันเดียวกันช่วงบ่าย เหตุการณ์ที่สอง พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ได้มงคลสมรสกันในทางการเมืองท่านผู้ชม
อ๋อค่ะ มีภาพสีชมพูเลยค่ะ
มงคลสมรสกันในทางการเมืองเนี่ย
นี่
นี่เหตุการณ์ที่สองเห็นไหม เมื่อวันเสาร์ พิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าก้าวไกลเปิดตัวแฟนสาว คุณก้อย และเหตุการณ์ที่สี่ ชาวเน็ตไปรื้อฟื้นอดีตขึ้นมาให้เห็นว่า หัวหน้าพรรคประชาชนข้างรัก นี่คือเหตุสี่เหตุการณ์วันแห่งความรักทางการเมืองปีนี้